ฮะ <laughs> ไม่ บ่ได้กรีดซุมนี้หั่น สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาเก็บยางครับ เก็บยางไปขาย เก็บยางไปขายครับ ต้องเบิ่งซะก่อน น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของการเก็บก็บ่รู้นะ เพราะว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิปิดหน้ายางเลยบ่ เพราะว่ายางมันออกน้อยลงแบบครึ่งต่อครึ่งแล้วอะ บ่ว่าครึ่งต่อครึ่งแล้ว มันออกแบบน้อยแบบ มันเลยครึ่งไปแล้วอะ น้อยบักคักเลย แต่เก่านี่บ่ สวนนี่นี่ได้ประมาณ 13 14 สอบพุ้นเด้ สวนนี่ สอบยูเรีย อีกสวนหนึ่งอะ ได้ประมาณห้าหกสอบพุ้น เต็มที่มันน่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ ไว้รอบนี้จักสิเหลือพอห้าสอบบ่บุนี่ รอบว่างหั้นยังได้ 14 สอบอะ จากรอบก่อนๆ น่ะได้ประมาณ 19 สอบ เหลือ 14 รอบก่อน เอ้ย เหลือ 15 สอบรอบก่อน มารอบนี้ก็ ผมย้านบ่ได้พอ ไอ้ห้าสอบอยู่ มาเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบ อันนี้ยางบ่ามือเด้นี่ เว้น 2 มื้อกรีดเทื่อหนึ่ง ยางอะ กำลังตัดสินใจ จะเอายังไงต่อดี โอ้ อันนี้คือหลายแท้วะ เราต้องเอาออกให้มันเบิดเด้ มันจั่งบ่ได้ล้าง โอ้ บุญเหรอ ฮะ
เขาทำงานบ่ได้เด้
เฮาว่าบุญเขา เพิ่นว่าไอ้เฒ่าก็ซ่าง โอ้ย หูแหม ตลกขนาด ฮะ เออ ถ้าเบิ่งโลดว่า ยินฮะ เออ ปีหน้า ฤดูหน้าหั่นเก็บจนเมื่อย เอาจนยกจังซี่ละ ฤดูกาลหน้า <laughs> เก็บยางครับผม ฮะ เฮ้ย ของแท้เนาะ มันใหญ่เด้ ต้นมันใหญ่ ต้นใหญ่วะ ใกล้จะหมดสวนแล้วครับ เหลืออีกสามแถวสุดท้าย ได้น้อยมาก เพิ่งจะได้ล้อเข็นเดียวเอง ปกติเนี่ยเต็มที่มัน 3-4 ล้อเข็นเนาะ อย่างน้อยๆ ก็ประมาณ 2 ล้อกว่าเข็น ถึง 3 ล้อเข็น แต่อันนี้เหลือล้อเข็นเดียวเอง ดูต้นนี้ครับ ทีเด็ด ทีเด็ดของสวนเลย สุดยอด ฮะ เออ โอ้โห เบิ่ง เบิ่งพี้นะ เออ เยอะมากครับต้นนี้ เอา เออ โอ้ เอาถิ่มโลด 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 เออ โอ้ย หูตึงพ่อใหญ่นี่ก็ได้ เต็มแล้วครับ
ฮอด 100 โลอะ
ฮะ โอ้ย เกิน เกิน โอ้ หนัก อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ สวนแรก สวนใหญ่ๆ ได้ส่ำนี้แหละ ได้ล้อเข็นเดียว ปกตินี่ 3-4 ล้อเข็นนะนี่ อันนี้มันเหลือน้อยมากครับ
ได้บ่ฮอดฮะ
บ่ บ่ สวนนี้ได้ประมาณ 4 สอบยูเรียครับผม ปกติเนี่ยได้สวนนี้นะ ไม่ต่ำกว่า 10 สอบนะครับ สวนนี้ปกตินะ 11 12 สอบยูเรีย แต่ตอนนี้เหลือเพียง 4 สอบครับผม เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ได้ทั้งหมดประมาณ 9 สอบครับ 9 สอบแบบไม่ยัดนะ บางสอบก็ยัดเต็มอยู่ แต่ว่าบางสอบเราก็ไม่ได้ยัดเต็มที่ครับผม ยางมันมีแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ